ร้านแอดฟินบริการซื้อขาย ไอ ดี เกม FIFA Online สี่ ROV และ Free Fire สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมมาครับวันนี้เรามาเล่นกิจกรรมใหม่กันดีกว่าครับผมตามล่าการ์ด ที ซี บวกแปดที่เราเลือกไว้กันดีกว่านี่ครับก็ช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าเอาการ์ดบวกแปดมาให้เราลุ้นเนี่ยบ่อยเหลือเกินนะครับสำหรับฟีฟ่านะมันเหมือนจะเกิดอะไรขึ้นสักอย่างหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าถามว่าเข้ามาแล้วผมเล่นไหมผมก็เล่นนะครับผมแล้วผมจะบ่นทำไมนะโอเคก็มากันเลยดีกว่าสำหรับกิจกรรม Champion versus Competitor นะครับผมแปลว่าอะไรอันนี้ไม่รู้นะครับนะก็มาดูกันว่าเราจะได้ของดีคุ้มหรือเปล่าสำหรับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมแหมพูดเร็วไปลิ้นพันกันไปหมดนะครับใน รอบนี้เนี่ยจะมีการ์ด ที ซี แปดมาให้ลุ้นนะผมแล้วก็พวกการ์ด ซี โอ ซี แล้วก็อย่างหนึ่งนี่น่าจะเป็น ที ที ป่ะนี้ผมก็ลืมนะครับนะแต่ว่าผมเลือก ที ซี ไว้นะครับรอบนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดีกว่านะครับผมผมจะแลกก่อนเลยนะคูณสองไปนะครับแลกไปก่อนก็พันห้านะครับผมตอนนี้ผมมีอยู่ ห้าพัน นะครับได้มาสองร้อยแล้วครับผมผมจะเอาไว้สักผมจะแลกสักประมาณให้มันได้ สามพัน เหรียญอ่ะคุณผู้ชมนะครับห้าร้อยแล้วกันนะครับอันนี้ห้าร้อยก่อน เนี่ยครับครบ สามพัน แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดก่อนแล้วกันครับผมสามร้อยเหรียญนะครับมาดูกันว่าเราจะได้ถึงเจ็ดตัวหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมมาเริ่มครั้งแรกก็จัดไปหนึ่งร้อยเหรียญก่อนเลยครับผมจะกดโอ้โห <laughs> ทีละร้อยได้สามใบอะไรวะเนี่ยโอ้โหมาแบบเหมือนจะออกยากเลยเนี่ยคุณผู้ชมมาเดี๋ยวทีละสิบเลยครับเฮ้ยมาอีกหนึ่งโอเคโอเคโอเค ปั๊บโอ้โหไม่มาครับ ปั๊บยังไม่มานะครับผมขาดอีกสามใบคุณผู้ชมครับจะมาหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โหสามใบมันออกยากงี้วะ เฮ้ยถามจริงโอ้โหคุณผู้ชมดูดิ สามร้อยเหรียญ ไม่ออกจริงเหรอโอ้โหร้อยสุดท้ายป่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาร้อยสุดท้ายแล้วกันนะ ไป โอ้โหค้างสองโอ้โหขาดหนึ่งกูต้องแลกเพิ่มนะครับกูต้องแลกเพิ่มคุณผู้ชมโอเคไม่เป็นไรหนึ่งพันเลยแล้วกันคุณผู้ชมครับโอเคไหนๆก็ตั้งงบไปประมาณนี้อยู่แล้วนะครับมาดูกันว่าจะได้ดีหรือเปล่านะครับผมเติมเจมก่อนสิบเหรียญครับไม่มา มาหน่อยเถอะใบเดียวเนี่ยเฮ้ยได้การลุ้นบวกเจ็ดด้วยครับ
Okay.
เออมาโอเคครบแล้วนะครับผมกว่าจะมานะครับรับก่อนเลยนะครับผมโอ้ได้มาหนึ่งใบครับผมหมดไปประมาณ สามพัน นะครับ สามพัน นั่นแหละ สามพัน พอดีนะครับผมโอเคคุณผู้ชมมาเปิดเงินกันก่อนแล้วกันครับตามธรรมเนียมนะก็จัดไปนะครับผม ก็ตอนแรกเรามีอยู่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับอย่าลืมนะ ได้อีก สองพันห้าร้อย นะครับเงินจะได้ถึง หมื่น เอ็ม หรือเปล่านะมาดูกันนะครับโอ้ทำไมมันดูแบบไม่ค่อยมีอะไรเลยวะเงินเนี่ย <laughs> มันดูแบบไม่ค่อยมีอะไรเลยนะคุณเอ่อคุณผู้ชมครับมีแค่นี้เหรอโอ้โหการ์ดแบบได้เงินแบบแน่ๆนะมีแค่นั้นครับได้มานิดเดียวเองนะเงินนะเงิน เอ็ม ล้วนนะถือว่าได้น้อยนะคุณผู้ชมในรอบนี้นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาเปิดแพ็คนักเตะก่อนเลยแล้วกันครับเงินไม่ต้องสนใจละ การนี้ก่อนแล้วนะครับผมบวกสามถึงบวกห้าครับเก้าสิบหกล้วนนะครับไป ต้องบวกห้ามาสักตัวหนึ่งแหละว่านะครับขอ top top เฮ้ย แอล เอช ว่ะบวกห้าไหม บวกห้าไหม เอส ที ครับ บวกห้าโพโดสกี้อุ้ยห้าร้อยล้านก็ก็กลางๆครับ <laughs> ก็ไม่แย่แต่ก็ไม่ได้ดีนะครับผมมาอันนี้หกใบครับขอ top top สักตัวหนึ่งสักหมื่นล้านดิแบบขอคุ้มๆสักครั้งหนึ่งได้ไหม แอล เอส ไม่น่าถึงหมื่นครับ เฮ้ยไม่ใช่ ดี บี โอ อี นะครับผม แอล เอส อะไรวะเฟนด้วยโอ้โหเทนนี่คือจบเลยนะครับบวกห้าร้อยล้านเท่านั้นนะครับผมโอ้โหโคตรกาก <laughs> โคตรกากเลยนะครับการ์ดนี้ต่อแล้วกันครับผมปีมันน่าลุ้นดีนะครับสามปีนี้ปี top top ทั้งนั้นปะ บวกห้าแบบโด เอ็ม ซี อะไรพวกนี้มาหน่อยแล้วกันนะ <laughs> หวังสูงเกินเฮ้ยปีอะไรวะเนี่ยน่าจะ ยี่สิบ ยู ป่ะ โอ้โหราคิติดครับไม่น่าแพงนะ ใช่ครับผมโอ้โหทำไมผมไม่ได้ตัวถึงพันล้านถึงเออเหมือนเขาบ้างวะเนี่ยคุณผู้ชมมาเก้าสองก่อนเลยผมเปิดไม่เรียงเลยก็ผมเปิดมั่วไปหมดนะครับอันนี้บวกหนึ่งถึงบวกห้าด้วยนะลุ้นยากมากครับอันนี้แต่ก็หวังนะฮะโอ้โห ยี่สิบ ยู แล้ววะเนี่ย เฮ้ยสเปนเจ้ากันเซโร่ป่ะไม่ใช่ครับรูเบนดิอาร์ตเหรอเฮ้ยแพงอยู่นะอู้ก็ไม่เท่าไหร่ <laughs> ก็ไม่เท่าไหร่นะครับนึกว่าจะแพงกว่านี้อืมแต่ยังดีกว่าตัวนี้ค่าพลังร้อยแต่ราคาเจ็ดสิบห้าล้านนะครับโคตรถูกเลย <laughs> อ๋อมา เก้าแปดครับบวกสามถึงบวกห้า สามปีล้วนๆนะครับไป ปี top top ปี top สามปีนี้ โอ้ วี ที อาร์ ครับเบอร์เจ็ดโอ้ใครวะ ชิชาริโต้ โอ้บวกสามด้วยทำไมดวงผมมันแย่อย่างนี้วะคุณผู้ชมครับ โคตรแย่เลยนะตรงๆครับผมโอ้โหมีอะไรได้ลุ้นบ้างเนี่ยตอนนี้ โอเค มาอันนี้กันครับได้ลุ้นครับทีละใบเลย เก้าแปด มันบวกห้าแน่ๆครับ stat มันร้อยสี่อยู่แล้วนะครับแต่มันจะตัวดีหรือเปล่าแค่นั้นเองครับผมเบอร์เก้า อีกัวอินไม่แพงครับอีกัวอินน่ะ ร้อยหกครับเนี่ยสองพันล้านก็ไม่แพงอะไรครับ โด เอ็ม ซี มาหน่อยเถอะไป ไป ขอแบบปังๆแบบช่องอื่นบ้างดิ <laughs> โอ้โห แอล เอช เบอร์เก้าโอ้โหใครวะเนี่ยโลเปสลิซันโดโลเปสฟีฟ่าสามใช้บ่อยครับตัวนี้อืมอ่ะโอเคต่อไปเอานี้ก่อนแล้วกันครับลุ้นบวกเจ็ดนะ ก็หวังว่าบวกเจ็ดจะมาครับปีท็อปพีระบายครับไปครับผม ทำไมมันดูแบบเปิดอย่างรวดเร็วอย่างเลยคุณผู้ชมครับโอ้โห แอล เอช ว่ะ แอล เอช เออไม่ใช่ บี โอ อี ครับ บี โอ อี ไม่น่าแพงนะเอาจริงแคม บวกห้าด้วยโอ้โห หวังอะไรได้บ้างวะไปต่อเลยครับผมไม่ต้องรอ มาเลยบวกเจ็ดสักตัวพอได้ไปขึ้นบวกแปดท้ายคลิปหน่อยนะครับ โปแลนด์ใช่ไหมโปแลนด์ปะปีนี้เอ่อธงนี้บวกหกบวกเจ็ดยังไม่มาอยู่ดีครับ ใบสุดท้ายบวกเจ็ดมา บวกเจ็ดมา กูขอละบวกเจ็ดสักตัวหนึ่งให้กูมีแบบอะไรท้ายคลิป ยี่สิบ เอ็น จี ด้วยปะเนี่ย อาร์ เอ็ม เออบวกเจ็ดมาโอเคได้ตีบวกครับผม ได้ตีบวกอยู่จะตีหรือเปล่าดูก่อน สองพันล้านมันก็แพงอยู่นะแต่ว่ามันน่ามันน่าจะขายยากครับตัวเนี้ยนะครับผม โอเคต่อไปเหลือแค่ไฮไลท์สองใบนี้แล้วครับเดี๋ยวเปิดอันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมนะก็ไม่ต้องคัดอะไรมั้ง top ร้อยนะครับผมก็มันน่าจะ คัดมาให้อยู่แล้วนะมันตาม stat อยู่แล้วปะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มาจากไหนไม่เอาบวกห้าขายไม่ออกครับแหมต้องดูดีๆครับผมนี่นี่อีกตัวนึงครับผมแม่งออกมานี่คือโคตรเหี้ยเลยนะเนี่ย stat แปดสิบแบบนี้แม่งมายังไงครับกูถามได้มายังไงครับ ดูดิเยอะเลยครับ โอ้โหล่อซื้อผมชัดๆนะครับผมโอเคนี่ครับเนี่ย stat เก้าสิบเจ็ดตั้งเยอะแยะไม่เอาเข้านะครับ เอาตัวแปดสิบเข้านะครับซึ่งมันบวกห้ามันขายยากอยู่แล้วอะนะครับผมไป มาดูกันนะครับว่าจะได้ตัวบนๆหรือเปล่าถ้าได้ตัวล่างนี่คือโคตร fail นะครับคุณผู้ชม ไปครับผมไม่ต้องนับที่อะไรทั้งนั้น ขอบนๆหมื่นล้านตัวหนึ่ง วิ่งมาเบอร์แปด เซดอฟปะไม่ใช่ครับ ใครอะซายี่โอ้โหสองพันล้านทำไมดวงผมมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ยคุณผู้ชม จะรอดหรือเปล่าครับผม จะเป็นเจ้าแห่งความเจ๊งหรือเปล่าฮะ <laughs> ความหวังอยู่ที่ใบนี้แล้วนะครับตอนนี้ ที ซี บวกแปดดูดีแล้ว stat โอ้โหขอคัดหน่อยแล้วกันว่ะ
Two thousand years later.
โอเคคุณผู้ชมตอนนี้ก็คัดเสร็จแล้วนะครับก็มาดูกันว่าจะได้ตัวดีหรือเปล่านะฟีฟ่า เอาหน่อยนะครับผมห่างหายจากการทำคลิปแบบนี้ไปนานนะครับผมกลับมาทั้งทีก็ขออะไรที่มันแบบดีต่อใจหน่อยแล้วกันที่ผมจะได้แบบมีกำลังใจในการเติมนะครับนะก็นะมาลุ้นกันนะครับสำหรับการ์ดนี้ ที ซี บวกแปดขอพลังทั้งหมดของคนดูตรงมาสถิตอยู่ที่การ์ดใบนี้เข้ามาแล้วก็พุ่งมาที่โดนะครับผม มา ไปแล้วครับผม มาดูกัน ขอตัวแพงๆหน่อยแล้วกันนะครับเบอร์เจ็ดเฮ้ย โอ้โหไม่ใช่โอ้โหลิเบอรี่ว่ะ ลิเบอรี่ร้อยแปดครับสองหมื่นล้านก็โอเคครับผมขายได้กูขายอะตัวเนี้ย ผมไม่ใช้อยู่แล้วนะครับลิเบอรี่นะก็โอเคแต่ว่ามันคนจะขายเยอะหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับแต่ว่าได้ลิเบอรี่มาก็โอเคครับผมถือว่าไม่แย่นะดีกว่าได้พวกแบบตัวหลักไม่ถึงหมื่นล้านน่ะนะครับผมนะก็ตอนนี้ก็หมดแล้วนะครับการไฮไลท์เดี๋ยวยังเหลือพวกนี้นะเดี๋ยวผมจะเปิดรอบๆแล้วกันนะครับผมมันเยอะมากนะครับอันนี้ได้ประมาณ สามหมื่น กว่าล้านอ่ะเติม สามพัน ก็เอาจริงผมให้เท่าทุนนะ สามพัน ได้ สามหมื่น ล้านนะครับจริงๆมัน สามพันห้าร้อย ด้วยซ้ำนะคุณผู้ชมก็ถือว่าไม่แย่ครับแต่ว่าก็ไม่ได้คุ้มอะไรมากนะครับคือกิจกรรมที่เรามันคุ้มกว่านี้นะครับการ์ด ยี่สิบ เอ็น จี อ่ะมันคุ้มกว่านี้นะครับก็ถือว่าได้อยู่นะครับผมประมาณนี้นะครับผมมาเปิดให้เป็นแนวทางนะครับก็ถ้าใครดูชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะก็เดี๋ยวไว้กิจกรรมหน้าเนี่ยเรามาเปิดกันต่อนะครับว่าเราจะได้คุ้มหรือเปล่านะครับนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ คุณผู้ชมครับก่อนไปผมเกือบลืมเนี่ยผมว่าจะตีบวกใช่ไหมล่ะนะครับผมก็มาลองกันหน่อยแล้วกันครับเดี๋ยวหาวัตถุดิบแป๊บหนึ่งนะครับผมมาคุณผู้ชมตีบวกกันดีกว่านะครับบวกแปดได้ผมมาดูกันว่าแต่เอาจริงราคาแม่งก็ไม่ได้แพงอะไรเลยนะครับบวกแปดตัวนี้นะแต่ว่า stat มันดีครับผมมาดูกัน ขอดีๆหน่อยวะตั้งแต่ตีบวกมาในรอบประมาณ สามสี่ เดือนเนี่ยยังไม่ตีบวกแปดติดเลยนะครับขอสักตัวหนึ่งเหอะก่อนจบคลิปนี้ ไปครับไม่ต้องรอ ฮัลโหลเซ็กฮัลโหลเซ็ก ฮัลโหลเซ็กแต่ไปนะครับก็รู้ทั้งรู้นะครับยังจะตี bye bye